ครับเห็นล่าสุดโพสต์เรื่องเครียดกับการ
อ่ะยังเครียดเรื่องหนังมาก
โอ้เครียดมากครับพี่ก็
ไม่มันมันเครียดถึงขั้นไหนทำไมมันถึงต้องแบบว่า
คือต้องบอกว่ามันเป็นเรื่องแรกที่เราแบบว่าลงลงลงเต็มที่กับกับทุกทุกส่วนในในของเป็นผู้จัดเรื่องแรกเต็มเต็มเรื่องภาพยนตร์เรื่องฟู้ดทรัครักหมูเด้งเนี่ย
ค่ะ
คือถ่ายไปแล้วประมาณสองสามคิวอะนะฮะก็คือเราเนี่ยมีความรู้สึกว่าพารานอยเหมือนคล้าย ๆ กับจะจะแบบเป็นประสบการณ์แรกของเราอะพี่มันก็เลยแบบเครียดๆนิดนึง แต่ก็พยายามปรับบรรยากาศให้ดีโดยที่นักแสดงที่มาปลอบเราก็คุณมาริโอคุณแจ๊สแล้วก็พี่หม่ำหรือทีมงานหลาย ๆ คนอย่างเงี้ยครับเขาก็แบบเฮ้ยอย่าไปเครียดเยอะ
เออ
แต่คนอื่นน่ะตลกหมดเลยนะ
อ่าแต่แต่ไม่ถึงขั้นแบบว่าถอดจะถอดใจแบบไม่ไม่เอาแล้วไหวแล้ว
แต่เราเครียด
ยัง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 เพราะว่า
ได้สามคิวเอง
เพิ่งสามคิวเอง
เออจริงๆจริงๆแจ็ครู้ได้ไงว่าเราเครียดมาก
แต่หมายถึงว่า คือผมว่าหลาย ๆ คนต้องเครียดแบบผม เพราะว่าฝนมันตก
อ๋อ location อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เออฝนมันตกแล้วมันมีความกดดันของทั้งคิวนักแสดง ทั้งแบบสภาพอากาศณตอนนั้น แล้วมันมีแบบเกี่ยวกับโอ้ยหมูเด้งด้วยอ่ะที่เราไปถ่ายอ่ะแล้วเราแบบว่าเราเจอปัญหาแบบหลาย ๆ อย่าง เราก็เลยรู้สึกว่ากังวลและเครียดอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออเออ
อย่างปัญหาอะไรที่มันเจอหนักสุด
เนี่ยเนี่ยหนักสุดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยเนี่ยเนี่ย
เนี่ย
<laughs> เจอไม่คือปัญหาที่หนักสุดเลยก็คือเรื่องฝน เพราะเราเรามีคิวจำกัด บางทีก็อาจจะขอคิวคนอื่นมาเพิ่ม ความน่ารักของนักแสดงหลาย ๆ คนทั้งอ่านักแสดงต่างประเทศนะครับ คนเกาหลีคุณยูริเนี่ยหรือนักแสดงคุณมาริโอคุณแจ๊สเนี่ยเขาก็พยายามช่วยเราว่าแบบเฮ้ยถ้าไม่ได้หรือแบบอะไรเงี้ยคิวก็ขอเพิ่มได้นะ ใช่คุณแจงแฟนคุณแจ๊สก็น่ารัก แบบมาปลอบไม่ต้องเครียด เป็นเรื่องปกติฝนฟ้าประเทศไทยตกอะไรเงี้ย
อ่า
เราไม่เคยเจอไงพี่
อ่าจริงๆพอมันเกิดเหตุการณ์นี้มันกลัวงบมันบานปลายไหมกับสิ่งที่เราตั้งไว้
เราตก คืองบอ่ะเราก็มีตุนไว้อยู่แล้วสำรองไว้อยู่แล้ว
สำรอง
เพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตเราไม่รู้จริง ๆ แต่เราแค่มันคือเรื่องแรกที่เราทำเต็มๆเรื่อง เราไม่เคยเหมือนเราตกใจอ่ะ
อืม
เหมือนสมมุติพี่ไปพันไปสมัครงานที่หนึ่งแล้วพี่
ช่องน้ำอีกอ่ะ
พี่โดนเจ้านายพี่ด่าทำงานเฮียอะไรของมึง แล้วปรากฏเราตกใจแบบเชี่ยเพิ่งมาวันแรก
ก็ด่ากลับสิ
พี่อาจจะด่ากลับเลยแต่ผมด่าไม่ได้ไง
เออ ไม่ได้เออ
เพราะดาราเบอร์ใหญ่หมด
เออ
เออ
ผมก็แบบเชี่ยตกใจฝนตกหน้ากูนอยแล้วแบบ
แต่แต่ทุกคนโอเคเนาะ
ก็ฉันบนน่ะ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ขอให้ฉันน่ะหยุดตกเถอะ
เออ
ฉันจะทานมังกูปักธูปปุ๊บตกหนักกว่าเดิมอีก
อดทานเลย
อ่ะแล้วตกลงใครบนให้อ่ะใครปักทูบให้อ่ะ
ไม่ทานแล้วทานเนื้อสัตว์เลย
เราเป็นคนบนเองเราเป็นคนไหว้เองอ๋อ
ปักเองตกเลย
งั้นเราเราอาจจะต้องเปลี่ยนคน
อ่ะแจ็คแจ็คแจ็ครู้สึกไงบ้างว่าหลายคนมองว่าได้ดาราตัวท็อประดับแต่ละสายงานมา มันจะต้องดังมันคาดหวังแล้วแจ็คกดดันมั้ย
คือเราไม่เราไม่ได้มองอย่างนั้น เรามองว่าเราได้ความเป็นศิลปะ และการทำงานแบบไวขึ้น ได้ได้ความเป็นมืออาชีพ
มืออาชีพ
คือความดังเนี่ย ผมว่าทุกวันเนี้ยคนไทยส่วนใหญ่หลาย ๆ คนเนี่ยเขาไม่ได้มองเรื่องความดัง บางคนอาจจะไม่ได้เชื่อถือดาราก็มี บางคนอาจจะเชื่อถือดาราก็มี มันเลยกลายเป็นว่าคนที่เราเอามารวมเนี่ยมันคือคนพรรคพวกเราและเขาพร้อมที่จะช่วยเรา และพร้อมที่จะไปกับเราโดยที่ อ่ากลุ่มเป้าหมายของเราคือเป็นหนังครอบครัวน่ารัก และกลุ่มเป้าหมายของเราคือเรารู้สึกว่าเราอยากจะพาหนังไทยเนี่ยไปต่างประเทศ นี่คือเป้าหมายเราก่อนเราก็เลยรู้สึกว่าเราพยายามทำให้คนรู้จักมากขึ้นว่า หนังไทยน่ารัก มีความสุขตลก อารมณ์ดีเป็นยังไง ผมรู้สึกผมเปรียบเทียบหนังของผมอะครูทักรักหมูเด้งเนี่ยคือเป็นเหมือนภาพยนตร์ที่เราได้กลับบ้านไปต่างจังหวัดกินข้าวกับพ่อแม่พร้อมกัน แล้วมันมีความสุขอะอะไรประมาณเนี้ยครับ
ค่ะ
แจ็คจริงๆความเครียดนี้มันส่งต่อเวลากลับบ้านไปถึงใบหม่อนกับคากิไหมที่แบบ
ไม่เลยไม่เลย ผมเป็นคนลืมง่าย
แยกเอายังไงพอเปิดประตูรถปุ๊บ
เปิดประตูปุ๊บผมไม่ได้เลย ผมก็ผมเป็นคนลืมง่ายอ่ะผมกลัว ผมกลัวเป็นโรคไงผมกลัวว่า
อ่ะ
ผมกลัวอยู่กับลูกได้ไม่นานอย่างสมมติผม ตอนนี้ผมกินเนื้อสัตว์เยอะมากเลย เพราะว่าผมผมผมเครียดผมต้องกินให้มันอารมณ์ดีแล้วพอผมพอผมแบบถ่ายจบปุ๊บผมก็จะกลับมาลดน้ำหนักดูแลตัวเองเพื่อจะได้อยู่กับลูก ผมกลัวตาย
แสดงว่าไม่เอา toxic เข้าบ้านเลย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ต้องแยก
อ่ะ
คือคือเราเราอาจจะอาจจะโชคดีนะ บางคนเขาอาจจะแบบจมอยู่กับงานเยอะอะไรเงี้ย คือการหย่อนการหย่อนหรือการพักผ่อนให้ดีเนี่ยคือ ต้องทิ้งเรื่องงานออกจากบ้าน พอเข้าบ้านปุ๊บก็ต้องเป็นพ่อคนอีกคนหนึ่งเลย
อืมอย่างเมื่อกี้บอกกลัวตาย อันเนี้ยความคิดนี้มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ที่จะไม่ได้เห็นลูกไปโรงเรียนอะไรอย่างเงี้ย
กลัวตายก็คืออ่าด้วยครับ พอมีลูกปุ๊บยิ่งกลัว เพราะว่าลูกยังยัง
ยังเล็ก
ไม่ได้
เออ ยังเล็กมาก
ยังเล็กอยู่แล้วก็แบบยังไม่ได้คุยกับพ่อเลยอะ
เออ
ตายไม่ได้อะลูก
อ่า
ปรับเปลี่ยนชีวิตยังไงบ้าง งดอะไรบ้าง หรือตัดทิ้ง
ผมก็ตัดอ่าในความของความคิดที่ที่แบบลบๆ ในความคิดที่แบบว่าอ่าเรื่องการดูแลของผมอะมันโอเคอยู่ เพราะว่าผมไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่ แล้วก็ไม่ยุ่งกับยาเสพติด แล้วก็พนันก็ไม่เลย เพราะว่าผมรู้สึกว่าพอมีครอบครัวปุ๊บเนี่ย ครอบครัวมันใหญ่สุด แล้วผมให้เวลากับครอบครัว เพราะว่าผมรู้สึกว่าเวลาผมมีปัญหาไอคนที่อยู่กับเราคือครอบครัวไม่ใช่ ไม่ใช่คนรอบข้างเลย
อืม
ไม่หม่อนมีแบบ
เพราะไอคนรอบข้างมันก็ทั่วไปอ่ะ
อ่ะจริงๆมีคุยกับคากิไหมว่าพ่ออยากอยู่ถึงหนูตอนมีเมียเลยหรือว่าตอนอะไรเงี้ยหรือว่าอยู่ยังไงมีการแบบ
คุยกับใคร มีบอกว่าตอนนี้
พ่อลูกพ่อลูกปรับทุกข์กันลูกก็นั่งยิ้ม
เออเพราะว่าลูกก็อาจจะแบบว่าไม่ได้รู้
ลูกนี่คือแบบอ่าส่วนใหญ่เขาก็จะแบบไม่สนใจอะไรอะครับเขาก็จะกินนมอย่างเดียวแล้วก็เขาก็จะแบบว่าเล่นตามภาษาเขาแต่พยายามไปฝึก ฝึกให้เรียนรู้เยอะๆเพราะว่าแต่ก่อนพ่อไม่ค่อยมีเวลาเรียน
อ่า
พ่อทำงานแต่เด็ก
อ่า
อืม
แต่ก็แบบว่าวางแผนไว้ให้ลูกกันแหละครับ
ถึงตั้งเป้าว่าอยากให้ลูกแบบเรียนแบบอินเตอร์เลยมันหรือว่าเรียนแบบ
อยากให้ลูกเรียนโรงเรียนวัด เพราะว่าพระเนี่ยท่านสอนลูกแล้วใจเย็น
อ๋อ เอ้ยอันอันนี้เป็นแบบสวนกระแสอยู่นะดาราคนจะให้ลูกเข้าโรงเรียนอินเตอร์นะ
อันนี้จริงหรือยังไงเนี่ย
อันนี้เล่นแล้วเนี่ย อันนี้เล่นแล้วเนี่ย
ไม่เล่นไม่เล่น เพราะว่า
พูดจริงเหรอ
คือผมว่า อ่า คนเก่งก็ส่วนคนเก่งเนาะ
ค่ะ
อ่า
แต่คนมีสติหรือคนคนใจเย็นน่ะ มันมันก็มันก็โอเคในระดับหนึ่งแต่ถามว่าอยากให้ลูกเก่งไหมก็อยากให้เก่ง แต่ไม่ต้องเก่งที่สุดลูก เพราะกดดัน
ได้คุยกับภรรยาไหมคะเรื่องจะโรงเรียนโรงเรียนวัด
เออว่า ว่าอยากให้เรียนโรงเรียนวัด
ก็คุยนะครับ เพราะว่าบ้านอยู่ใกล้วัดนะครับเขาชอบวัด
อ๋อ
เพราะว่ารู้สึกว่าพอส่วนใหญ่เวลาใครทุกข์อย่างเงี้ย เขาจะมีเข้าทำวัดเช้าวัดเย็นเนี่ยอาจจะให้ลูกไปฟังไปฟังแบบใจเย็นให้พระสอนธรรมะอะไรเงี้ยผมว่ามันดี
ใบใบบอลว่าไงบ้าง
เออเขาเห็นด้วย
ได้ได้ได้ไม้หมอนเขาก็ชอบแบบสายมูครับ
อืมแต่แกรู้สึกภูมิใจไหมหลายคนเข้าไปเมนว่าลูกเราน่ารักมากกับเป็นชาติตำรวจ
ภูมิใจมากๆครับ แล้วก็ชมลูกดีกว่าชมพ่อ
เออ แต่ว่าเมียแต่เมียเราบอกว่าหน้าเหมือนหน้าได้แม่แต่นิสัยเหมือนพ่อ
โอ้ครับใช่แล้วครับ
ทำไมเขาเหมือนเรายังไงอะ
เขาจะเกเรเกเรแบบเหมือนแบบแสบอะแอบแสบแบบถ้า
อ่ะ
ถ้าสมมุติว่าแม่กับผมเนี่ยแม่ภรรยาเนี่ยไมหมอนเนี่ยกับผมได้ออกจากบ้านปุ๊บเขาจะอยู่กับแบบคนอื่นเขาจะเป็นงานเลยเขาจะเรียบร้อยไม่ร้อง
น่ารัก
เอ่อทำการแสดงเหรอ
ไม่อ้อนเออแอปแอปแล้วก็แบบว่า
พอแม่มาปุ๊บ
แล้วก็แม่มาปุ๊บนี่ก็จะแบบว่าเริ่มเริ่มแบบ
อ๋อ
อ้อนร้องงองแงอะไรเงี้ยเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาไปเจออ่าอะไรนะครับ
อืม
อ่าน้องมิเกลมิเกลอ่ะมิเกล
อบิเกล
อาบิเกลเออ
วันที่สามเอ็ดสามเอ็ด
เออเวลาคนมาชมลูกเราน่ารักมากๆเราใจฟูแค่ไหนหรือเรารู้สึกแบบว่า ยิ้มยังไง
ผมผมดีใจทุกครั้งแหละครับ ที่แบบว่าคนชมลูกผมเพราะว่าผมรู้สึกว่าเป็นอะไรที่ทำให้เราแบบว่าเอ่อมีสติในการสอนลูก เพราะว่ายุคผมอะตอนเด็กๆอะมันยังไม่ดราม่ามากเท่านี้ไง
อืม
ผมกลัวว่าแบบพอผมเลี้ยงลูกอะผมต้องมีสติมากขึ้นกว่าตอนยุคยุคผมอะไรเงี้ย
อ่า
เราสอนเขายังไงบ้าง ต้องเกลี้ยกล่อมพูดพูดยังไงบ้างทุกวันทุกวัน
ผมสอนลูกสามคำถ้าแบบลูกฟังผมได้นะหนึ่งห้ามโกงคน ข้อที่สองก็คือ ห้ามยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
อืม
เหล้าบุหรี่อย่าไปเลยลูก แล้วก็ข้อที่สามก็คือ อ่า เป็นเด็กดีต่อสังคม
อ
อืมื
ม
สามข้อพอครับ
พอลูกพอลูกเราน่ารักอย่างนี้หลายคน หลายคนเลยมองว่าคนที่สองเลยไหม
ยังฮะยัง สงสารใบหม่อนสงสารใบหม่อนใบหม่อนก็เขาก็อยากแบบทำอย่างอื่นด้วยอะไรเงี้ยครับ
อ่าใช้ชีวิตอ่า
ใช่
โอเคขอบคุณ
มดดำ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 
เอามดดำมดดำ
ครับ
พี่บาวาก็อยากถามว่าเราเรารู้ใช่ไหมว่าคนไหนแฟนที่มดที่มดดำ
ได้ครับพี่วาวาครับ
อ่ะที่มดมดดำพูดว่าส่งประกันเป็นแฟนคนแรก
ส่งประกัน
โอ้โห เยอะมากเลยอะ
ว้าย
ไม่ไม่หมายถึงว่า แม่เขาคุยคุยคำขำๆไม่มีอะไรหรอกไอ้ที่แบบแม่มดเขาบอกคุยกับประกัน คุยออกออกออกเงินประกันให้ใช่ไหมแล้วก็
จ่ายเงินประกัน
เออจ่ายเงินประกัน
ให้กับแฟนคนแรก
แล้วก็บนที่ชเวดากองเนี่ยแล้วก็แบบ
อ่า
ต้องพามันหลอกล่อมนไปแก้อะไร
อ่า ซึ่งมันเป็นเรื่องจริงมาเพราะเราไปกับเขามาทุกที่นะ
มันก็โอ้ยก็มีบ้างแหละแต่ไม่อยากตอบเดี๋ยวแม่ด่า
เออแล้วจริงๆเราอยากให้แม่จริงๆเราอยากให้แม่เรามีแฟนมะหรือเขามีอยู่แล้ว
อันตรายอันตราย เขามีแฟนเป็นพันนะ
พัน
เป็นพันคน
พันสองพันสามอ่ะ
พันสามพันห้า
เป็นพัน
ไม่ไม่ไม่
ไอ้
ไม่คือแม่แม่เขาก็แบบ คือพี่มดดำไม่มีเวลาคุยกับใครหรอก
เออ
ทำงานทุกวันอะไรเงี้ย แล้วก็พี่มดดำเลี้ยงลูกน้องเยอะ ลูกน้องแกแบบ ลาออกทีนึงแกก็เครียดแล้ว
เราแล้วจริงๆอยากให้มีคนมาดูแลเขาแบบจริงจังไหมแบบที่ไม่ใช่พันสามพันสองพันห้า
ผมว่าคนมาดูแลมดดำอ่ะน่าจะหลอกฆ่าแล้วก็แบบว่าเอาสมบัติ
เอาสมบัติ
ใช่
เขาบอกว่าแฟนคนนั้นเป็นภาระมีรักเท่ากับมีภาระคนนั้นจริงไหม
เออ เออ
จากที่เราเห็น
โหย แม่เขาก็อาจจะแบบพูดไปสไตล์เขาแหละแต่ผม
หรือส่วนทางคำพูดแต่ว่า
เขาอะเป็นคนพูดพูดเหมือนแรงแต่จิตใจเขาดี
เออ อ่
อ่
คุณมดดำ
า
า
อะด่าไปก่อน
อ่า
ด่าสุดท้ายโทรมาขอโทษ
อ่า
อ่า
ผ่านมาหมดแล้ว
อ่า
อ่า จริง
เขา
ๆ เรามีแนะนำไหมอยากจะบอกหนุ่มๆที่จะเข้ามาหาแม่มดดำต้องเป็นยังไง
แต่
สูง
จิตใจ
เก่ง
สูงหล่ออ่าใหญ่ แล้วก็
โอ้
ตัว
ตัวใหญ่ตัวใหญ่แล้วก็แบบว่าอ่าน่ารัก
เออ
อย่าหลอกแม่
โอเค
เออเอาจริงแม่เคยพาผู้ชายมามาเปิดตัวให้ดูไหม
อย่าหลอกแม่ เห็นทุกคน
ฮะ
เห็นทุกคนเลยปะ
ต้องไปถามแก <laughs> เดี๋ยวงานเข้า
โอเค ขอบคุณครับ
โอเคขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากนะพี่หวาขอบคุณนะครับพี่ๆครับขอบคุณครับ
ค่ะ
Welcome to Star Society.